สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการ LEGALINTELLIGENCE นะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของภาษีนะคะของบุคคลที่เขาประกอบธุรกิจค้าขายออนไลน์
อืม ครับ
นะคะ ไม่ว่าบุคคลนั้นจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือว่านิติบุคคล
ครับ
นะคะ แล้วมาพูดถึงกันว่าการวางแผนภาษีเนี่ยในอนาคตหรือในการประกอบธุรกิจเนี่ยจะมีวิธียังไงบ้าง
ครับ อืม
นะคะ เพื่อให้เราจ่ายภาษีได้น้อยลงแต่ว่าไม่ใช่การเลี่ยงภาษีนะ
ครับ
แต่เป็นการวางแผนภาษีแบบอย่างฉลาดมากกว่า
อืม อืม
นะคะทีนี้เนี่ยเรามาเริ่มต้นกันเลยอย่างแรกที่เราต้องพูดกันก็คือเอาแล้วภาษีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับคนค้าขายไหนคุณโอ๊ตลองลองเล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่ามีภาษีอะไรบ้าง
ใช่ครับ อืม ครับ ครับ คือสำหรับภาษีรอบตัวสำหรับผู้ที่ประกอบกิจการค้าขายหรือว่าการประกอบธุรกิจเนี่ยนะครับจะมีสองตัวหลักๆนะครับหนึ่งคือภาษีเงินได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ภาษีเงินได้ก็มีทั้งเงินได้ของบุคคลธรรมดาแล้วก็นิติบุคคลนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราประกอบธุรกิจในรูปแบบไหนนะครับแล้วก็ภาษีตัวหนึ่งคือภาษีมูลค่าเพิ่ม
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อ่านะครับ
หรือที่เรารู้จักกันในนามว่า แวต
แวต ใช่ครับ
อ่าที่เราต้องจ่ายอยู่บ่อยๆเวลาเราไปรับประทานอาหารต่างๆนานา
ใช่ครับ ใช่ครับซึ่ง
อ่าโอเคค่ะ
ทีนี้ในส่วนของรายรับที่มันเข้ามาครับในการประกอบธุรกิจของเราเนี่ยครับเป็นรายรับที่ตามประมวลกฎหมายรัษฎากรเนี่ยเราถือว่าอยู่ในส่วนของมาตรา
อืม ค่ะ
สี่สิบ วงเล็บ แปด เป็นเขาเรียกว่ารายรับประเภท
อืม
สี่สิบ วงเล็บ แปด ซึ่งเป็นรายรับที่เกี่ยวข้องกับการ
เป็นเงินได้ ธุรกิจ
ประกอบธุรกิจนะครับ
การพาณิชย์
การพาณิชย์
การเกษตรอุตสาหกรรมหรือว่าการขนส่ง
การเกษตร ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
ใช่เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าเงินได้ของเราเนี่ยนะครับที่มันเข้ามาเนี่ยมันเป็นเงินได้ตาม สี่สิบ วงเล็บ แปด
เราจึงต้องนำมันไปคำนวณภาษี
ภาษีใช่ครับ
อ่าโอเคดังนั้นเรารู้แล้วว่าถ้าสมมติว่าตอนนี้เรามีรายได้ที่มาจากการประกอบธุรกิจ
อืม ครับ
การพาณิชย์อุตสาหกรรมเกษตรการขนส่งต่างๆ
ครับ อืม
ไอ้รายได้ตรงส่วนนี้เราต้องเอาไปคำนวณภาษี
ครับ ถูกต้องครับ
โอเคเอาแล้ววิธีคำนวณภาษีเนี่ยคำนวณยังไงบ้างคะ
อืม คือการคำนวณภาษีเนี่ยมีสองแบบนะครับแบบที่หนึ่งเลยครับแบบที่หนึ่งเลยคือแบบภาษีเงินได้สุทธิ
อืม ค่ะ อืม
นะครับการคำนวณภาษีเงินได้แบบสุทธิเนี่ยนะครับเราจะตั้งหลักจากตัวรายรับที่ได้ก่อนนะครับเอาตัวรายรับที่ได้มานะครับในแต่ละปีเนี่ยนะหักค่าใช้จ่าย
ค่ะ อืม อืม ค่าใช้จ่าย
แล้วก็หักในส่วนลดหย่อนครับ
ค่ารถยนต์
มันก็จะเหลือเป็นกำไรสุทธิ
ค่ะ
หลังจากนั้นเอากำไรสุทธิไปคำนวณตามอัตราภาษีนะครับ
อืม
ไปคำนวณตามอัตราภาษีนะโดยเฉพาะของบุคคลธรรมดาเนี่ยก็จะมีการเติบโตเป็นขั้นบันไดเลยครับขึ้นอยู่กับว่ากำไรสุทธิของเราเนี่ยนะฮะเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ
สมมุติสมมุตินิดนึงสมมุติว่าเราเอารายได้เรามาแล้วใช่ไหมคะเอามาวางเป็นก้อนกลมๆเรามาลบค่าใช้จ่ายออกไป
ครับ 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 ใช่ครับ
นะคะแล้วเราก็มาลบในส่วนของค่าลดหย่อนออกไป
ใช่ครับ
แล้วเหลือเงินได้สุทธิตรงนี้เท่าไหร่เงินตรงนี้แหละที่เราจะเอาไปเทียบในตารางภาษีของบุคคลธรรมดาว่าเฮ้ยถ้าเงินได้ของเราเหลือเท่านี้เราจะต้องจ่ายภาษีในอัตรากี่เปอร์เซ็นต์
อืม ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
นะคะยกตัวอย่างเช่นว่าอ่ารายได้ของเราลบค่าใช้จ่ายลบค่าลดหย่อนแล้วเหลือนะคะไม่ถึงแสนห้า
อืม อืม อืม
ถ้าไม่ถึงแสนห้าตรงนี้เราจะได้รับยกเว้นภาษีเลย
ไม่ต้องชำระเลย
ไม่ต้องชำระเลย
ใช่ครับ
นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าคำนวณแล้ว สมมุติว่าได้ระหว่าง ห้า ล้านถึง เจ็ดล้านห้า
ครับ
ตรงนี้แสดงว่าเราต้องจ่ายภาษีในอัตรา
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
นะคะ แล้วมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ
อืม
สมมติว่าถ้าสมมติว่าเราได้อ่ะห้าล้านบาทขึ้นไปอ่ะขออภัยนะคะ
อืม ครับ
เมื่อกี้เป็นเป็นหลักแสนนะ แต่ถ้าคราวนี้เป็นหลักล้านบ้างคือ ห้า ล้านบาทขึ้นไป จะเป็นสูงที่สุดใช่ไหมคืออัตราภาษีเนี่ยจะอยู่ที่สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม อืม ครับ ใช่ครับ
อ่าโอเค ก็จะคือเป็นขึ้นเป็นขั้นบันไดอย่างที่คุณโอ๊ตบอก
ใช่ครับ มันก็จะเริ่มนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไล่ไปถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวรายรับ
อืม
เอ่อ ตัวขออภัยครับ เขาเรียกว่าตัวกำไรสุทธิเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
นี่ก็คือการคำนวณภาษีแบบแรกนะครับ แบบเงินได้สุทธิ
อืม ค่ะ
แบบที่สองครับ แบบเงินได้พึงประเมินครับสำหรับการคำนวณแบบเงินได้พึงประเมินเนี่ยไม่ต้องหักอะไรเลยครับเอาตัวรายรับมาตั้งฮะ
อือหือ อืม
แล้วก็คิดนะครับ ศูนย์จุดห้า ของตัวรายรับนั้น อย่างเช่นในปีนั้นมีรายรับอยู่ที่ หนึ่ง ล้านครับ คิดศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ ของรายรับนั่นแหละครับ ยอดภาษีที่ต้องชำระ
ก็คือห้าพันบาท
ใช่ครับ
อ๋อ
ห้าพัน บาท ทีนี้ในการจ่ายจริงๆนะครับถ้า
เมื่อมันมีการคิดสองแบบ
มันมีการคิดสองแบบ
แล้วเราต้องเอาคิดแบบไหนเนี่ย
นี่แหละครับ ถ้าเราคิดแบบแรกกำไรสุทธินะครับ แบบเงินได้สุทธินะ กับแบบเงินได้พึงประเมินคิดแล้วต้องดูครับว่าแบบไหนเนี่ยจ่ายมากกว่ากัน
อืม อ่า
ก็ให้จ่ายแบบนั้น
อ๋อ ให้เลือกที่มากกว่า
ถูกต้องครับอ่า
อ่า โอเค โอเค แล้วเราเราไม่มีสิทธิ์เลือกจ่ายน้อยกว่าใช่ไหมคะ
ไม่มีสิทธิ์หรอกครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทางสรรพากรเขาบอกว่าเลือกเอาแบบที่มากกว่า
อ่าโอเค
ดังนั้นถ้าเราคำนวณแล้วบอกว่าแบบภาษีเงินได้สุทธิมากกว่าก็จ่ายแบบนั้น แต่ถ้าเป็นเงินได้พึงประเมินมากกว่าก็จ่ายแบบเงินได้พึงประเมิน
อ่า อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วค่ะ
นะครับ อืม
อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณภาษีเงินได้ที่มีสองรูปแบบ
ถูกต้องครับ
คำนวณออกมาปุ๊บแบบไหนจ่ายเยอะกว่าให้เลือกแบบนั้น
ใช่ครับ เลือกจ่ายแบบนั้นด้วย
นะคะ เลือกจ่ายแบบนั้นด้วยโอเคทีนี้การที่เรามารู้วิธีการคำนวณภาษีเนี่ยมันจะช่วยเราในการวางแผนภาษีได้ยังไงคะ
นะครับ ใช่ครับ ครับ คือในส่วนของการวางแผนภาษีเนี่ยต้องบอกงี้ว่าการวางแผนภาษีเหมือนที่น่าบอกเมื่อกี้ว่ามันไม่ใช่การเลี่ยงภาษีครับแต่มันคือการชำระภาษีให้มันถูกต้องซะนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ให้มันเหมาะสมด้วย
ค่ะ
ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป มีการจัดระเบียบการชำระที่เป็นประโยชน์กับผู้ประกอบธุรกิจด้วย
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นการปฏิบัติตามกฎหมายด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งการวางแผนภาษีในวันนี้ครับเป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่ทำให้เราได้วางแผนนะครับ มีอยู่สองอย่างครับที่เราต้องดู หนึ่งคือเรื่องของการหักค่าใช้จ่าย กับสองคือการหักค่าลดหย่อนครับ
อืม อืม
ต้องบอกงี้ครับว่ารายรับเนี่ยเวลาประกอบธุรกิจเราก็อยากได้รายรับมากอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ยิ่งมากยิ่งดีนะครับ แต่ส่วนที่มันไม่นิ่งเนี่ยนะครับมันคือตัวของค่าใช้จ่าย แล้วก็ส่วนค่าลดหย่อนที่มันสามารถบริหารจัดการได้ครับ
อืม อืม
ดังนั้นในส่วนของการหักค่าใช้จ่ายตรงนี้คือการวางแผนภาษีอย่างหนึ่งครับ การหักค่าใช้จ่ายหักได้สองแบบ
อืม
หนึ่งคือหักแบบเหมาเลยครับ หักแบบเหมาเลยนะครับกับสองคือหักแบบมีใบเสร็จครับ
อืม
นั่นก็หมายความว่าถ้าสมมุติว่าปีนี้สมมุตินะครับว่าธุรกิจเราเนี่ยไม่มีใบเสร็จเลยหรือมีแต่น้อยถ้าไปหักแบบมีใบเสร็จเนี่ยแสดงว่าหักได้น้อยเพราะใบเสร็จน้อยครับเราไปต้องไปใช้แบบเหมา
อืม อืม อ่า
อ่าแต่ถ้าปีนี้เอกสารเยอะใบเสร็จเยอะลูกค้าเยอะอันนี้ใช้แบบคำนวณนะครับหักตามใบเสร็จเลย
อืม
ถ้าใบเสร็จเยอะหักได้เยอะก็เป็นประโยชน์กับเรามากกว่าเห็นไหืมครับดังนั้นเนี่ยการหักค่าใช้จ่ายอย่าลืมนะครับมันมีสองแบบต้องดูว่าการประกอบธุรกิจของเราอ่ะมันมีใบเสร็จเยอะไหมนะครับใบเสร็จรับเงินเนี่ยเยอะไหมก็ถ้าเยอะก็แนะนำให้ใช้แบบการหักตามความเป็นจริงตามใบเสร็จดีกว่านะครับก็จะเป็นประโยชน์กับเรามากกว่า
อ ม อ่า เข้าใจแล้วแล้วแล้วอย่างนี้มีสองแบบอีกแล้ว
นะครับ
เราเลือกเลือกได้ไหมคะ
ครับ
หรือว่ากฎหมายบังคับว่าเราต้องยึดแบบไหน
เลือกได้ครับ
อันนี้เลือกได้
เลือกได้ครับในการหักค่าใช้จ่ายเนี่ยเราจะเลือกแบบเหมาก็ได้นะครับหรือว่าแบบหักตามใบเสร็จหรือหักตามความเป็นจริงก็ได้มันขึ้นอยู่กับว่าแบบไหนเราได้ประโยชน์มากกว่ากัน
อืม อืม อ่ายิ่งเยอะอันนี้ยิ่งดี
ใช่ครับใช่ครับและไอการเลือกชำระในส่วนเอาเลือกหักค่าใช้จ่ายเนี่ยมันเลือกเป็นรายปีนี้หน้า
อืม
นะครับปีนี้เราอาจจะเลือกแบบเหมาก็ได้
อืม
ปีหน้าเราอาจจะเลือกแบบการชำระตามจริงก็ได้หักตามจริงก็ได้
อ๋อ ก็คือเราเราเราลองเลือกได้ว่าแบบไหนอาจจะเหมาะกับเรามากหรือน้อยกว่า
ถูก ถูกครับต้องดูการประกอบการในปีนั้นๆครับว่ามันมีเอกสารใบเสร็จที่ต้องนำส่งสรรพากรเนี่ยเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วเราก็เลือกนะครับแต่ละปีเราสามารถสลับกันได้นะครับไม่ได้ฟิกว่าต้องเลือกแบบนี้ไปตลอดนะ
โอเค ค่ะ อื ม ค่ะ
นะครับ
โอเค งั้นอย่างอย่างกลับย้อนกลับมานิดนึง
ครับ
นะคะ ตอนแรกเราเอารายได้มาวางใช่ไหม
ครับ
เราต้องลบค่าใช้จ่ายกับ
ใช่ครับ
ลบอ่าการลดหย่อนออกไป
ใช่ครับ
นะคะ แสดงว่ายิ่งค่าใช้จ่ายกับการลดหย่อนเนี่ย
อืม
สูงขึ้น
ครับ
นะคะ ก็จะทำให้ไอ้เงินได้สุทธิของเราที่ออกมาเนี่ยมันน้อยลง
ใช่ครับ
พอมันยิ่งน้อยลงปุ๊บ พอเราเอาไปเทียบกับตารางภาษี แสดงว่าภาษีที่เราต้องจ่ายก็คือจะน้อยลง
อืม น้อยลง
ดังนั้นสิ่งที่คุณโอ๊ตต้องการจะสื่อสารอยู่ก็คืออ่ะเราต้องหักสองอย่าง
ครับ
ตัวแรกคือหักค่าใช้จ่ายจะมีสองแบบ คือแบบเหมากับแบบมีใบเสร็จหักได้จริง
ใช่ครับ อืม
อันไหนเยอะกว่า เราก็เลือกอันนั้นเพื่อจะได้ลบออกจากรายได้ให้เยอะขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่วนกรณีต่อมาคือการหักค่าลดหย่อน
ใช่ครับ อืม
ใช่ไหม ตรงค่าลดหย่อนตรงนี้เนี่ย ถ้าเหมือนเหมือนเดิมนะ ถ้าสมมติว่ายิ่งมันสูงขึ้น
อืม
มันก็จะยิ่งลบตรงในส่วนของเอาไปลบรายได้ของเราเนี่ยทำให้มันเหลือจำนวนน้อยลง แล้วก็จ่ายภาษีน้อยลง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ยในส่วนของค่าลดหย่อนนะคะ มันมีมันมีกลุ่มมันมีกลุ่มไหนบ้างคะ
กลุ่มของ
มันเยอะใช่ไหม
เยอะครับมันหลายประเภทนะครับคือกลุ่มของค่าลดหย่อนเนี่ยเราแบ่งออกมาเป็นสี่กลุ่มหลักๆนะครับสี่กลุ่มหลักกลุ่มแรกเนี่ยคือกลุ่มที่เกี่ยวกับครอบครัวนี้นะยกตัวอย่างยกตัวอย่างหน่อยครับว่าการลดหย่อนในส่วนที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวครับมันจะเอาอะไรมาหักได้บ้าง
ค่ะ ค่ะ อืม ยกตัวอย่างเช่นค่าลดหย่อนส่วนตัวนะคะตรงนี้ลดได้เลยหกหมื่นบาท
อ่ะส่วนตัวก่อน อ๋อบุคคลธรรมดาลดไปเลยหนึ่งเอ่อหกหมื่นบาท
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
ค่าลดหย่อนกรณีที่เรามีคู่สมรส
ครับ
ก็ต้องจดทะเบียนสมรสใช่ไหม
ครับ
อันนี้ได้คนละหกหมื่นบาทนะคะและกฎหมายก็อนุญาตให้มีคู่สมรสได้แค่หนึ่งคน
ครับ อืม
นะคะ ค่าลดหย่อนบุตร ค่าลดหย่อนบิดามารดา
ครับ
ค่าลดหย่อนผู้ดูแลในการดูแลผู้พิการฝากครรภ์หรือทำคลอดอันนี้คือกลุ่มที่หนึ่งเกี่ยวกับครอบครัว
ครับ ครับ อื
นะคะก็คือพูดง่ายๆคือถ้าสมมติว่า
มครับ
เรามีในเราเราต้องสำรวจตัวเองอะ
ครับ
ถ้าเรามีคู่สมรสอย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถใช้ลดหย่อนตรงเนี้ยเข้ามาเพิ่มได้
อืม อืม
ใช่ไหม
ครับ
คือเราเราต้องสำรวจตัวเองไม่งั้นเราอาจจะพลาดไปใช่ไหมในส่วนนี้
ใช่ครับ
ส่วนที่สองกลุ่มที่สองเป็นกลุ่มเกี่ยวกับการประกันและการลงทุน
อืม
นะคะ ส่วนนี้ก็คืออะไรเบี้ยประกันชีวิต เบี้ยประกันสุขภาพ
อืม ครับ
นะคะ กองทุนอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
อย่างเช่นว่าถ้าสมมติประกอบธุรกิจไปใช่ไหมรายได้เริ่มเยอะขึ้น
อืม ครับ
เราก็อาจจะเปลี่ยนตรงนั้นอะเอาไปซื้อกองทุน
ไปซื้อกองทุน
อ่าเพื่อเอามาลดหย่อน
ใช่ครับ
นะคะเงินประกันสังคม
อืม ใช่ครับ อันนี้ก็เอามาลดหย่อนได้
อ่ะ โอเคแล้วอย่างนี้เงินประกันสังคมนี่ก็แทบทุกพนักงานหรืออะไรก็ต้องมีทุกคนใช่ไหมนายจ้างทำให้
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่
อ๋อโอเคค่ะ กลุ่มที่สามก็จะเป็นกลุ่มเกี่ยวกับการบริจาค
ครับ
รายได้เข้ามาเยอะ อยากทำบุญก็เอาไปบริจาค
ใช่ครับ ก็ไปบริจาค
แล้วส่วนนั้นก็กลับมาได้ผลดีกับเราด้วยก็คือนำมาลดหย่อนได้ด้วย
ใช่ครับ
เช่นบริจาคให้กับพรรคการเมือง
ใช่ครับ อืม
นะคะ บริจาคเพื่อการศึกษากีฬาพัฒนาสังคมโรงพยาบาลรัฐ
ครับ
นะคะ เงินบริจาคทั่วไปอ่าอันนี้ก็คือกลุ่มบริจาคและกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มพิเศษ
ใช่ กลุ่มพิเศษ
นะคะ ก็จะมีดอกเบี้ยที่อยู่อาศัย
ใช่ครับ
หรือว่าค่าธรรมเนียมจากการรับชำระเงินด้วยบัตรเดบิต
อืม
อ่าอันนี้ก็จะเป็นทั้งสี่กลุ่มที่เอาไปลดหย่อนได้
ใช่ครับ
เราต้องคอยตรวจสอบตัวเองใช่ไหมนะคะ
ใช่ครับ ต้องต้องคอยดูคืออาจจะต้องวางแผนตั้งแต่ต้นปี สมมุตินะครับว่าถ้าเรามองสิบสอง
อืม
เดือนเงี้ย อาจจะต้องมองในรอบปีภาษีในช่วงต้นๆเลยนะครับว่าในการวางแผนภาษีของเราในปีเนี้ย
ค่ะ อืม
เราคิดว่าเราจะนำเงินในส่วนของการหักค่าใช้จ่ายในส่วนการลดหย่อนเนี่ยเท่าไหร่ และจากอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
เช่น เราอาจจะมองจากการซื้อกองทุนก็ต้องซื้อกองทุน
อืม
และเรารู้แล้วว่าปีนี้เราซื้อกองทุนเท่านี้
ค่ะ
ซื้อประกันเท่านี้มีในส่วนของลดหย่อนในส่วนตัวอีกนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ในส่วนของครอบครัวอีก
ค่ะ
บุตรอีกนะครับ ไปบริจาคด้วยไหมนะครับ
อืม
พอถึงปิดรอบบัญชีในปีนั้นๆเนี่ยเราก็จะเอาในส่วนของการจ่ายเงินต่างๆนานาเหล่านี้ครับ เอามานำเป็นส่วนของการลดหย่อนนะครับ แล้วก็หักในส่วนค่าใช้จ่ายด้วยก่อนหน้านี้เห็นไหมฮะมีการหักค่าใช้จ่ายก่อนแล้ว
อืม เอามาลบออกจากรายได้
ลบออกจากรายได้อีก เพราะฉะนั้นกำไรสุทธิแต่ละปีเนี่ยมันก็จะ
ก็จะน้อยลง
น้อยลงนะครับ แต่ไม่ได้หมายถึงมันเป็นศูนย์นะครับ มันอาจจะไปแปรรูปอยู่ในส่วนของกองทุนแทนอย่างเงี้ย
อ่ะเข้าใจเข้าใจ ค่ะ
นะครับ มันคือการวางแผนนะครับ
อืม โอเค
อืม
โอเค ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าไอการที่เรารู้วิธีการคำนวณภาษีเนี่ยมันจะช่วยให้เราวางแผนภาษีได้อย่างไร
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะคะ ทีนี้สอบถามนิดนึงถ้าสมมติว่าหากว่าเราประกอบธุรกิจไปไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล
ครับ
ถ้าบังเอิญว่ารายได้ของเรามันเกิน หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อปี
ครับผม ครับ
อย่างเงี้ยนะคะ เราเรามันสมควรที่เราจะพิจารณาในการอัปเกรดนะคะอัปเกรดการประกอบธุรกิจของเราได้หรือยังคะ
อืม ครับ คืออย่างนี้ครับ เวลาเราประกอบธุรกิจเนี่ย แล้วถึงจุดที่ตัวรายรับของเรามันแตะเพดานไปที่
อืม
หนึ่งจุดแปด ล้านต่อปีเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าไม่ธรรมดาแล้ว
อืม
เฉลี่ยปี เฉลี่ยต่อเดือนเนี่ย ก็แสดงว่ารายรับมีไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน แน่นอนนะครับทีนี้พอรายรับมันเยอะครับ
อืม
เราอาจจะต้องพิจารณาเรื่องของการจดทะเบียนหรือเปล่า
ค่ะ
เป็นบริษัทดีไหม
อืม
นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันเรามีข้อพิจารณาด้วยนะครับว่าเราจะจดทะเบียนบริษัทเนี่ยเราต้องพิจารณาอะไรบ้างแต่ต้องพิจารณาครับว่าเมื่อรายรับมันเยอะเนี่ยต้องแปรสภาพจากบุคคลธรรมดาเป็นนิติบุคคลหรือไม่และสองคือเมื่อตัวรายรับมันเยอะแตะไปถึง
อืม
หนึ่งจุดแปด ล้านเนี่ยแสดงว่ามันมีในส่วนของภาษีตัวหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องนี่นะ
อืม
คือภาษีมูลค่าเพิ่ม
แวด
แวต นะครับเพราะกฎหมายบังคับเลยครับตรงนี้ว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่รายรับของคุณต่อปีเนี่ยนะครับเกินกว่า
อ๋อ
หนึ่งจุดแปด ล้านเนี่ยต้องมีการ จดทะเบียนนะครับในส่วนของแวตแน่นอนนะครับ
อืม ซึ่งแวตตรงนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลก็สามารถจดแวตได้ใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่ครับ
ถ้าสมมติว่ารายได้เกิน หนึ่งจุดแปด ต่อปี
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าซึ่งไอ้แวตตรงนี้เนี่ยมันเข้าใจถูกไหมก็คือจะเป็นกรณีเวลาที่สมมติเราไปรับประทานอาหารต่างๆนานาเราไปซื้อของบางทีมันก็จะต้องคิดแวตเรา
อืม ครับ อืม ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมซึ่งแวตตรงนี้เนี่ยเราจะเรียกไอ้ส่วนที่เราเสียไปแล้วก็จะเรียกว่าเป็นภาษีซื้อ
ใช่ครับ
นะคะแต่ถ้าสมมติเราจดทะเบียนแวต
อืม
เราก็จะสามารถเก็บเก็บแวตได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พูดง่ายๆสมมุติว่าเราเป็นคนกลาง
อืม
เราเป็นทั้งผู้ซื้อและเราก็เป็นทั้งผู้ขายถ้าสมมติเราเป็นผู้ซื้อเหมือนนี่น่าบอกเลยเราก็ต้องจ่ายแวต
อืม อืม
ถูกไหมครับหรือเราไปรับบริการเราก็ต้องจ่ายแวต
อ่า
ในขณะเดียวกันถ้าเราเป็นผู้ขาย
อืม
คนขายของออนไลน์ครับเราเป็นผู้ขายด้วยเราก็เก็บในส่วนของแวตกับตัวลูกค้านั่นก็หมายถึงว่าการที่เราจ่ายแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวผู้ขายให้กับเราเนี่ยเราเรียกว่าภาษีซื้อ
อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันพอเราขายสินค้าให้กับลูกค้าเราไป
อืม
มันก็เป็นภาษีขายในส่วนของมูลค่าเพิ่ม
อืม
เมื่อเราเอาตัวภาษีมูลค่าเพิ่มที่เป็นภาษีซื้อกับขายมาหักกลบลบกัน
อืม
นะครับมันก็ทำให้เราวางแผนภาษีในส่วนของมูลค่าเพิ่มได้โดยที่เราเองเนี่ยไม่ต้องเขาเรียกว่าไม่ต้องจ่ายในส่วนของมูลค่าเพิ่มเนี่ยเยอะ
ไม่ต้องเสียอย่างเดียวอาจจะได้กลับคืนมาด้วยแต่การที่เราจะได้กลับคืนมานั่นคือเราต้องไปจดทะเบียนเสียก่อน
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้อง ถูกต้องครับ
โอเคเข้าใจแล้วค่ะ
อืม
โอเคทีนี้เนี่ยการจะจดเป็นบริษัทดีไหม
นะ ครับ
ใช่ไหมข้อพิจารณามันมียังไงบ้างนะคะอย่างที่บอกไป
คืออย่างนี้ครับ เบื้องต้นเนี่ยเมื่อกี้เราดูแล้วว่ารายรับของเราเนี่ยมันแตะไปที่ หนึ่งจุดแปด ล้านแล้วเราจะพิจารณาในเรื่องของการจดทะเบียนเป็นบริษัทแล้วนะครับข้อสังเกตและกันข้อแรกเลยคือต้องดูครับว่าตัวรายรับของเราเนี่ยนะครับมันถึงจุดที่ต้องยื่นหรือว่าต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มไหมถ้ามีนะครับก็ควรจดทะเบียนจัดตั้งเป็นบริษัทให้เรียบร้อยมันจะทำให้เราจ่ายภาษีได้ง่ายขึ้นเหตุผลเป็นเพราะว่าพอเราจดทะเบียนเป็นบริษัทนะครับนี่น่ามันจะต้องมีการ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม อืม
clearing หรือทำบัญชีมีออดิตมีอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายมันมีฝ่ายบัญชีอยู่แล้วพูดง่ายๆดังนั้นเนี่ยในการนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยนี่นะอย่าลืมว่าเราต้องส่งในทุกๆเดือน
ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ อ่า
ดังนั้นถ้าเรายังประกอบธุรกิจแบบบุคคลธรรมดาอยู่เนี่ยโอ้โหหัวจะปวดเลย
มันจะไม่เป็นระบบใช่ไหม
ไม่เป็นระบบเลยและ
ค่ะ
ผู้ประกอบการเองหรือผู้ขายเองเนี่ยก็จะเหนื่อยกับการต้องมานั่งเก็บภาษีเนี่ยนั่งเก็บใบเสร็จนั่งทำบิลทำบัญชีเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
ดังนั้นมันก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องจดทะเบียนเป็นบริษัทนะครับนั่นคือดูตัวภาษีมูลค่าเพิ่มด้วย
อืม อืม
สองครับคือดูว่าคู่แข่งทางการค้าของเราครับนีน่า
อืม
เขาประกอบธุรกิจในรูปแบบไหนถ้าเขายังทำในรูปแบบของบุคคลธรรมดาอยู่โอเคถ้าเราจดทะเบียนเป็นบริษัทก็แสดงว่าเราอาจจะได้เปรียบก้าวหนึ่งแล้ว
อืม
แต่ถ้าคู่ค้าของเราหมายความว่าตัวผู้ประกอบธุรกิจที่เป็นประเภทเดียวกับเราเนี่ยนะครับเขาประกอบธุรกิจเป็นนิติบุคคลเป็นบริษัทอยู่แล้ว
ค่ะ
เรายังเป็นบุคคลธรรมดาอยู่นั่นหมายความว่าการต่อรองทางการค้าสำหรับเราเนี่ยจะน้อยกว่า
จะน้อยลง
ถูกต้องครับ
อ๋อเราจะไปสู้เขาไม่ได้พูดง่ายๆอ่า
นี่ ถูกต้องความน่าเชื่อถือเอ่ยความรับผิดในทางกฎหมายถูกต้องครับแน่นอนพอเราจดทะเบียนเป็นบริษัทนี้นะ
ความมั่นคง อ่าเข้าใจแล้ว บริษัทจะเข้ามาร่วมรับผิดด้วย
บริษัทจะต้องร่วมรับผิดนะความรับผิดของ
อ่าตามทุนจดทะเบียน
ใช่ความรับผิดของบริษัทกับตัวกรรมการเห็นไหม
อืม ได้เรียกจากทั้งคู่ได้เลย
ใช่แต่ถ้าสมมุติว่า เราทำในฐานะบุคคลธรรมดาก็รับผิดเองส่วนตัวไปนะครับถูกไหม
อืม อืม ถูกค่ะ
นี่คือความรับผิดที่ต้องระมัดระวังนะครับและข้อสุดท้ายครับนีน่า
โอเค
ข้อสุดท้ายคือดูในส่วนของการเสียภาษีครับว่าถ้าเราเสียในนามบุคคลธรรมดากับนิติบุคคลเนี่ยดูว่าอันไหนเสียน้อยกว่า
อืม
ถ้าเรารู้สึกว่าการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลแล้วมันเสียน้อยกว่าก็จดเลยครับ
ค่ะ
แต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลแล้วเราต้องไปเสียในส่วนของอัตราภาษีที่มันเยอะกว่าบุคคลธรรมดา
อืม
ก็อยู่เป็นบุคคลธรรมดาไปก็ชำระภาษีได้น้อยลงอยู่แล้ว
อ่า ก็ต้องเอาข้อดีข้อเสียมาเปรียบเทียบกัน
ถูกต้องครับถูกต้องอืม
อืม โอเคทีนี้พอสมมุติว่าเราจะเป็นนิติบุคคลแล้วนะคะก็จะมีภาษีเนอะเข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนเดิม
นะครับ อืม ครับ
หนึ่งเลยคือภาษีเงินได้นิติบุคคลอย่างที่เราคุยกันไป
ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหมกับเรื่องของ แวต ถ้าเราจดใช่ไหมถ้าเรารายได้ถึง
ใช่ครับ ใช่
ทีนี้ภาษีนิติเงินเอ่อเงินได้นิติบุคคลเนี่ยวิธีการคิดนี่เหมือนบุคคลธรรมดาไหมคะ
ครับ คือในส่วนของเงินได้ของนิติบุคคลเนี่ยวิธีการคิดเหมือนกันแต่ตัวอัตราภาษีไม่เท่ากัน
อืม อืม
ในส่วนของอัตราภาษีสำหรับนิติบุคคลเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับของตัวรายรับทีนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ครับพวกเราครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเหมาะสำหรับธุรกิจขนาดใหญ่นะ
อืม
หมายถึงหมายถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจขนาดใหญ่นะแต่ทีเนี้ย
ที่ไม่ใช่เอส เอ็ม อี
ใช่มันมีธุรกิจขนาดเล็กหรือขนาดกลางที่นีน่าบอกว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยนะครับเราจะคิด
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันทั้งหมดเนี่ยยังไม่ได้
อืม
นีน่าลองดูครับว่าถ้าเกิดเราได้กำไรสุทธิในส่วนของธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะ รายรับสุทธิต่อปีเนี่ย
อืมถ้าไม่เกินสามแสนได้รับยกเว้นเลย
ไม่เกินสามแสน เสียไหม ได้รับยกเว้นเลยเห็นไหมครับอ้าวแล้วถ้า
อืม
สามแสนหนึ่ง บาทไปจนถึงสามล้านต้องจ่ายไหม
จ่ายค่ะอัตราภาษีจะอยู่ที่
จ่าย
สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้ามากกว่า
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สาม ล้านบาทจน ไม่มีเพดานอะนะคะเป็นพันล้านหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ ครับ
นะคะอัตราภาษีจะจบที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งเท่ากับกรณีบริษัทใหญ่
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ครับ
ที่ไม่ใช่ไซส์เล็กหรือไซส์กลางแบบ เอส เอ็ม อี
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นบริษัทขนาดใหญ่ไปเลยเนี่ยนะครับบริษัทขนาดใหญ่ที่เขาเรียกว่ากำไรต่อปีเนี่ยมันเกินสามสิบล้านอยู่แล้วครับอย่างเงี้ยแน่นอนครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณต้องคุณต้องมีแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวรายรับหรือว่าตัวรายได้ทั้งปีของคุณเนี่ยนะครับมันไม่เกินสามสิบล้านเนี่ยถือว่ายังอยู่ในกลุ่มของ
อืมอืม อืม
เอส เอ็ม อี หรือธุรกิจขนาดเล็กหรือขนาดกลางอยู่ดังนั้นเนี่ยก็ต้องไปดูอัตราภาษีครับว่าคุณได้รับยกเว้นไหม
ค่ะ อืม
หรือสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไหมหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไหมก็ต้องดูรายรับในปีนั้นๆนะครับ
อืม อ่าโอเค
ครับ
นะคะและสุดท้ายแล้วเรื่องของภาษี แวต
ครับ
ใช่ไหมครับมูลค่าเพิ่มถ้าสมมติว่าเรา
ครับ
อ่าจดทะเบียนแวตเนี่ยอย่างนี้ปกติมันจะอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์คะ
อืม คือตามกฎหมายเนี่ยมันอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับ แต่ในการบังคับใช้จริงๆเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ประมาณไม่ใช่ประมาณหรอกก็อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า
อื
นะครับ เวลาเราไปทานข้าวหรือไปซื้อสินค้าเนี่ยก็จะเห็นตามใบเสร็จนะครับ
ม
ก็จะมีการบวกเวทไป
ไม่ก็เจ็ดเปอร์เซ็นต์อ่า
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ใช่ครับ ใช่ นี่ก็ถือว่าดีแล้วครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ เราอาจจะคิดว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่มันเยอะนะ แต่ในความเป็นจริงเขาสามารถคิดได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ซะด้วยซ้ำลดแล้วนะครับ
อ๋อเขาลดให้เราแล้ว
แต่ก็ถือว่ายัง
อืม
ยังเหนื่อยอยู่นะครับ
โอเคทางนี้เราก็จะเห็นว่าในการคำนวณภาษีหรือการวางแผนพวกเนี้ยมันจำเป็นต้องอาศัยเขาเรียกว่าอะไรความรู้ความชำนาญนิดหนึ่ง
ครับ ใช่ครับอืม
ใช่ไหมคะดังนั้นถ้าเราจะประกอบธุรกิจให้มันใหญ่ขึ้นมีความมั่นคงมากขึ้นปลอดภัยเราก็อาจจะจ้างอ่าทางนักกฎหมายหรือนักบัญชีเข้ามาดูแล
ครับ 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 ใช่ครับ
ควบคู่ไปใช่ไหมถ่วงดุลซึ่งกันและกันตรวจสอบกันและกันอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะเพื่อให้มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่มีปัญหาไม่ว่าจะเรื่องด้านคดีความต่างๆ
อืม ใช่ครับ
นะคะในอนาคต
ใช่ ต้องต้องบอกเพิ่มอีกนิดนึงว่าในส่วนของภาษีเนี่ย
อืม
เวลามีปัญหาทีไรเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมักจะเหนื่อยครับ เพราะว่าทางสรรพากรเนี่ยมันจะมีทั้งส่วนของเบี้ยปรับ
อ่า
เงินย้อนหลัง โทษทางอาญานะครับ มีเรื่องของเจ้าหนี้ในคดีเอ่อเกี่ยวกับภาษีอากรอย่างเงี้ย โอ้โห มีการล้มละลายเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
อืม
อายุคงอายุความเนี่ยโหก็จะสู้กันลำบากนะครับ
วุ่นวายมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็ก็ยอมยอมนิดนึง
ก็ต้องยอมนะครับ
ยอมยอมจ้างนิดนึงเพื่อมาดูแลให้มันถูกต้องตั้งแต่เริ่มเลยจัดให้มันเป็นระบบ
ครับเพราะ ใช่ครับ ใช่ครับ เขาเรียกว่าป้องกันปัญหาดีกว่าแก้
อ่า แล้วยิ่งถ้าเป็นไอ้ส่วนของภาษีมูลค่าเพิ่มหรือแวตเนี่ยไม่ต้องนำส่งทุกเดือน
นะครับ ครับ ทุกเดือนด้วยครับวุ่นวายมากนะครับในแต่ละเดือนนะครับ
วุ่นวายมาก นะคะก็ควรจะเข้ามีคนเข้ามาดูแลให้เป็นรูปเป็นรูปเป็นธรรม
ครับผม อืม
โอเคนะคะดังนั้นสำหรับวันนี้เนี่ยก็ได้ความรู้เยอะมากเลยนะคะสำหรับในส่วนของภาษีและการวางแผนภาษีสำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลธรรมดานะคะหรือเป็นนิติบุคคลก็ตาม
ครับ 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 อืม ครับ อืม
นะคะดังนั้นวันนี้ก็ขอบคุณคุณโอ๊ตมากๆเลยนะคะเดี๋ยวไว้เราเจอกันพบกันใหม่ใน
ครับ
episode หน้าค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ